อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบอพยพบทที่ 29 30 และมัทธิวบทที่ 21 ข้อที่ 23 ถึง 46 ประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ เรามาเริ่มกันที่อพยพบทที่ 29 ครับ การแต่งตั้งปุโรหิต ต่อไปนี้คือสิ่งที่เจ้าจะทำเพื่อชำระตัวเขาให้บริสุทธิ์ เพื่อพวกเขาจะเป็นปุโรหิตปฏิบัติเรา คือจงเอาโคหนุ่มตัวหนึ่งและแกะตัวผู้สองตัวซึ่งปราศจากตำหนิ ขนมปังไร้เชื้อ ขนมปังไร้เชื้อคลุกน้ำมัน และขนมแผ่นบางไร้เชื้อทาน้ำมัน ขนมเหล่านี้จงทำด้วยแป้งข้าวสาลีอย่างดี แล้วจงใส่ขนมเหล่านี้ไว้ในกระบุงเดียวกัน จงนำมาพร้อมกับโคตัวผู้และลูกแกะตัวผู้สองตัว จงนำอาโรนและบรรดาบุตรของเขาไปที่ประตูเต็นท์นัดพบ แล้วจงชำระตัวเขาทั้งหลายด้วยน้ำ จงสวมเสื้อตำแหน่งของปุโรหิตให้อาโรนคือเสื้อยาว กรอมเท้า และคลุมที่เขากับเอโฟดและเสื้อ เอโฟดและทับทรวงและผูกสายของเอโฟดที่ทออย่างประณีตให้แน่น จงโพกผ้ามาลาที่ศีรษะของอาโรนและจงสวมมงกุฎบริเวณทับ ผ้ามาลา จงเอาน้ำมันเจิมเทลงบนศีรษะของเขาและเจิมทั้งเขาไว้ จงนำบรรดาบุตรชาย ของเขามาเพื่อสวมเสื้อยาว กล่อมเท้าไว้แล้วจงคาดเอวอาโรน และบรรดาบุตรของเขาด้วยสายรัดเอวและจงคาดพวกเขา ให้พวกเขาและเขาก็เป็นปุโรหิตตามกฎเกณฑ์ของเนืองนิตย์ ดังนี้แหละเจ้าจงสถาปนาอาโรนและบรรดาบุตรชายของเขาไว้ เจ้าจงนำโคตัวผู้ที่มีหน้าที่หน้าเต็นท์นัดพบไว้อาโรนกับบรรดาบุตรของเขาวางมือลงบนหัวโคนั้นแล้วจงฆ่าโคตัวนั้นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ที่ประตูเต็นท์นัดพบจงเอานิ้วมือจุ่มเลือดโคนั้นทาเชิงงอนของแท่นบูชา บ้าง ส่วนเลือดที่เหลือทั้งหมดจงเทที่ฐานแท่นบูชาเจ้าจงเอาไขมันทั้งหมดที่หุ้มเครื่องในเอาไขเหนือตับและเอาไตทั้งคู่ตับ กลับไปไขมันที่ติดไตนั้นมาเผาบนแท่นบูชาแต่เนื้อกับหนังและมูลของโคนั้นจงเผา ไฟเสียนอกค่ายนี่เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป เจ้าจงนำแกะ ผู้ตัวหนึ่งมาแล้วให้อาโรนกับบรรดาบุตรของเขาวางมือบนหัวแกะนั้น แล้วจงฆ่าแกะตัวนั้นและเอาเลือดพรมไปรอบๆแท่น จงสับแกะตัวนั้นออกเป็นท่อนๆแล้วจงล้างเครื่องใน กับขาของมันแล้ววางไว้กับส่วนอื่นๆและส่วนหัวของมัน แล้วจงเผาแกะตัวนั้นทั้งตัว บนแท่นบูชาเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวถวายแด่พระยาเวห์เป็นกลิ่นพอพระทัยและเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์ เจ้าจงนำแกะตัวผู้อีกตัวหนึ่งมาเป็นแกะที่ใช้สำหรับการสถาปนาและให้อาโรนกับบรรดา บุตรของเขาวางมือบนหัวแกะนั้นแล้วจงฆ่าแกะตัวนั้นเอาเลือดส่วนหนึ่งทำที่ปลายใบหู ข้างขวาของอาโรนและของบุตรชายของเขาและที่หัวมือข้างขวา และที่หัวแม่เท้าข้างขวาของพวกเขาแล้วจงพรมเลือดรอบๆแท่นบูชาจงเอาเลือดที่อยู่บนแท่นบูชากับน้ำมันเจิมนั้นประพรมอาโรนและเสื้อตำแหน่งของเขา จงประพรมบรรดาบุตรของเขาและเสื้อตำแหน่งของพวกเขาด้วยอาโรนและเสื้อตำแหน่งของเขาจะบริสุทธิ์ รวมทั้งบุตรของเขาและเสื้อตำแหน่งของพวกเขาด้วย เจ้าจงเอาไขมันแกะตัวผู้หางอ้วนใหญ่ไขมันที่ติดเครื่องในไขของตับอีกทั้งไตทั้งคู่กับไขมันที่ติดอยู่รวมทั้งโคนขาขวาด้วยเพราะเป็นแกะที่ใช้สำหรับการสถาปนากับขนมปังก้อนหนึ่งและขนมคลุกน้ำมันแผ่นหนึ่งและขนมปังบางแผ่นหนึ่ง จากกระบุงขนมปังไร้เชื้อซึ่งอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์แล้วจงวางทุกอย่างให้ในมือทั้งคู่ของอาโรนและของบรรดาบุตรของเขา และจงโบกถวายของเหล่านั้นเป็นเครื่องโบกถวายแด่พระยาเวห์แล้วจะรับสิ่งเหล่านี้จากมือของพวกเขาและนำไปเผาร่วมกับเครื่องบูชาเผาทั้งตัวบนแท่นบูชาเป็นกลิ่นที่พอพระทัยแด่พระยาเวห์เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์จงเอาเนื้อส่วนนอกจากแกะตัวผู้ซึ่งเป็นแกะสำหรับสถาปนาอาโรนมาโบกถวายเป็นเครื่องโบกถวายแด่พระยาเวห์ แล้วมันจะเป็นส่วนแบ่งของเจ้าและจงแยกเอาเนื้อ อกของแกะตัวผู้ที่โบกถวายกับเนื้อโคนขาที่ถวายออกจากแกะที่ใช้สำหรับสถาปนาปุโรหิตซึ่งเป็นส่วนของอาโรนและบุตรของเขาสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนที่อาโรนและบุตรของเขาจะได้รับ จากชนชาติอิสราเอลมันเป็นกฎเนืองนิตย์เพราะเป็นส่วนที่ชนชาติอิสราเอลจะให้ ปุโรหิตจากเครื่องสันติบูชาคือจาก เครื่องถวายที่พวกเขาถวายแด่พระยาเวห์ เสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์ของอาโรนจะเป็นของเชื้อสายของเขาสืบต่อไปให้พวกเขาสวม เมื่อรับการเจิมและรับการสถาปนาจงให้บุตรซึ่งเป็นปุโรหิต แทนอาโรนสวมเสื้อตำแหน่งนั้นครบ7 วันและขณะที่เขายัง มายังเต็นท์นัดพบเพื่อปฏิบัติในวิสุทธิสถานจงเอาเนื้อแกะผู้สำหรับสถาปนาปุโรหิตมาต้มในสารศักดิ์สิทธิ์แล้วเอาอาโรนกับบุตรของเขากินเนื้อแกะนั้นเป็นขนมปังในกระบุงที่ประตูเต็นท์นัดพบ ให้พวกเขากินของสิ่งนำมาบูชาลบมลทินเพื่อจะสถาปนาและชำระพวกเขาบริสุทธิ์แต่คนอื่นๆจะกินไม่ได้เพราะเป็นของบริสุทธิ์และถ้าเนื้อที่ใช้ในพิธีสถาปนาปุโรหิตและขนมปังนั้นยังเหลืออยู่จนรุ่งเช้าก็ให้เผาไฟเสีย ห้ามกินเพราะเป็นของบริสุทธิ์ดังนั้นจงทำอาโรนและบุตรของเขาตามทุกสิ่งได้รับบัญชาเจ้าจงทำพิธีสถาปนาพวกเขาตลอด7 วัน โดยแต่ละวันจงนำโคตัวผู้มาถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปและจงถวายเครื่องบูชาลบมลทินของแท่นบูชา จงเจิมแท่นนั้นเพื่อให้มันบริสุทธิ์ จงลบมลทินแท่นนั้นทั้ง7วันและชำระให้มันบริสุทธิ์แล้วแท่นนั้นจะบริสุทธิ์ที่สุดสิ่งใดๆที่ถูกต้องแท่นนั้นก็จะบริสุทธิ์ด้วย การถวายบูชาพระจำวัน ขออภัยครับการถวายบูชาประจำวัน ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เจ้าต้องถวายบนแท่นบูชานั้นทุกวันตลอดไป คือ ลูกแกะ2ตัวอายุ1ปีจงนำลูกแกะตัวหนึ่งมาบูชาเวลาเช้าและอีกตัวหนึ่งมาบูชาเวลาเย็นพร้อมกับแกะตัวหนึ่ง นั้นจงถวายแป้งอย่างดี1กิโลกรัมเคล้าน้ำมันที่สกัดไว้เป็น1ลิตรไว้นั้นเป็น1ลิตรและเหล้าองุ่น1ลิตรเป็นเครื่องดื่มบูชาจงถวายลูกแกะตัวหนึ่งในเวลาเย็นและจงถวายเครื่องธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชากันด้วย เหมือนอย่างในเวลาเช้าให้เป็นกลิ่นพอพระทัยเป็นเครื่องบูชาด้วย ไฟแต่พระยาเวห์นี่จะเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเสมอ ตลอดชาติพันธุ์ของเจ้าที่ประตูเต็นท์นัดพบเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เป็นที่ที่เราจะพบเจ้าทั้งหลายและ จะพูดกับเจ้าที่นั่นเราจะพบกับชนชาติอิสราเอลณที่นั่นและพลับพลานั้นจะรับการชำระบริสุทธิ์ด้วยพระสิริของเรา เราจะชำระเต็นท์นัดพบและแท่นบูชาบริสุทธิ์และเราจะชำระอาโรนและบุตรของเขาให้บริสุทธิ์ด้วยเพื่อให้เป็นปุโรหิตปฏิบัติเราเราจะอยู่ท่ามกลางชนชาติอิสราเอลและจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา เขาทั้งหลายจะรู้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเขาผู้ได้นำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ เพื่อเราจะอยู่ท่ามกลางเขาทั้งหลายหรือคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา เรามาตอนที่อพยพบทที่30นะครับแท่นเผาเครื่องหอม เจ้าจงสร้างแท่นบูชาสำหรับเผาเครื่องหอมจงทำแท่นนั้นด้วยไม้กระถินเทศให้ยาว45เซนติเมตรกว้าง45เซนติเมตรเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสูง90เซนติเมตรเชิงงอนที่มุมแท่นนั้นให้เป็นไม้ชิ้นเดียวกับแท่นและจงหุ้มแท่นด้วยทองคำบริสุทธิ์ ทั้งด้านบนและด้านข้างทุกด้านและเชิงงอนด้วยและจงทำ ขอบด้วยทองคำล้อมรอบแท่น จงทำห่วงทองคำ2ห่วงติดใต้ขอบ ด้านละห่วงตรงข้ามกัน ห่วงนั้นสำหรับใส่ไม้คานหามไม้คานหามนั้นจงทำด้วยไม้กระถินเทศหุ้มด้วยทองคำจงตั้งตัวแท่นไว้นอกม่านซึ่งอยู่ใกล้หีบแห่งสักขีพยานข้างหน้าพระที่นั่งกรุณาซึ่งอยู่เหนือหีบแห่งสักขีพยานที่เราจะพบเจ้า จงให้อาโรนเผาเครื่องหอมบนแท่นนั้นทุกๆเช้าเมื่อเขาดูแลตะเกียง เขาจะเผาเครื่องหอมด้วยและในเวลาเย็นเมื่ออาโรนจุดตะเกียงเขาจะเผาเครื่องหอมบนแท่นนั้นเป็นเครื่องหอมเสมอไปเพราะพระพักตร์พระยาเวห์ตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า แต่ห้ามเผาเครื่องหอมต้องห้ามหรือเครื่องบูชาเผาทั้งตัวหรือเครื่องธัญบูชาและห้ามเทเครื่องดื่มบูชาบนแท่นนั้นให้อาโรนทำพิธีลบบาปที่เชิงงอนปีละครั้งให้เขาลบมลทินแท่นนั้นปีละครั้งด้วยเลือดของเครื่องบูชาลบล้างบาปตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเจ้า แท่นนั้นจะบริสุทธิ์ที่สุดแด่พระยาเวห์ เป็นเครื่อง เงินครึ่งเชเคล สำหรับการ สำหรับสถานนมัสการพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าเมื่อเจ้าจะจดสำมะโนครัวชนชาติอิสราเอลจงให้แต่ละคนนำค่าไถ่ชีวิตของตนมาถวายพระยาเวห์เมื่อเจ้านับจำนวนพวกเขา เพื่อจะไม่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นในพวกเขาเมื่อเจ้านับจำนวนพวกเขาทุกคนที่ขึ้นทะเบียนสำมะโนครัวจะต้องถวายดังนี้คือเงินหนักครึ่งเชเคลตามเชเคลของสถานนมัสการ เชเคลหนึ่งมี20กาลา1เชเคลเป็นเครื่องถวายแด่พระยาเวห์ทุกคนที่ขึ้นทะเบียนสำมะโนครัวอายุ20ปีขึ้นไปให้นำของมาถวายพระยาเวห์เมื่อพวกเจ้านำของมาถวายพระยาเวห์เพื่อจะไถ่ชีวิตของตนนั้นคนมั่งมีก็ห้ามถวายเกินครึ่งเชเคลและคนจนก็ห้ามถวายน้อยกว่านั้น จงเก็บเงินค่าไถ่จากชนชาติอิสราเอลแล้ว และใช้จ่ายในงานของเต็นท์นัดพบเพื่อพระยาเวห์จะทรงระลึกถึงชนชาติอิสราเอลสำหรับการไถ่ชีวิตของพวกเจ้า อ่างทองสำริดพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าเจ้าจงทำอ่างและฐานรองอ่างด้วยทองสำริด สำหรับล้างชำระจงตั้งอ่างน้ำไว้สำหรับเต็นท์นัดพบและแท่นบูชาแล้วจงตักน้ำใส่อ่างนั้น ให้อาโรนและบุตรชายของเขาได้ใช้ล้างมือและเท้าเมื่อพวกเขาจะเข้าไปในเต็นท์นัดพบหรือเข้ามาใกล้แท่นบูชาเพื่อปฏิบัติโดยถวาย เครื่องบูชาด้วยไฟแด่พระยาเวห์เขาต้องชำระด้วยน้ำเพื่อจะไม่ตาย จงให้พวกเขาล้างมือและทำเพื่อจะไม่ตายและนี่จะเป็นกฎเกณฑ์เนืองนิตสำหรับพวกเขาคือสำหรับอาโรนและเชื้อสายของเขาตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเขา น้ำมันเจิมและเครื่องหอมพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงเอาเครื่องเทศพิเศษคือ มดยอบน้ำซึ่งหนัก6กิโลกรัม และอบเชยหอมหนักครึ่งหนึ่งคือ3กิโลกรัมและตะไคร้หนัก3กิโลกรัมและ การบูร6กิโลกรัมตามมาตรการชั่งน้ำหนักของสถานนมัสการและน้ำหนักมะกอก4ลิตร เจ้าจงเอาสิ่งเหล่านี้มาทำเป็นน้ำมันเจิมอันศักดิ์สิทธิ์ผสมเป็นน้ำหอมปรุงตาม วิธีการของช่างปรุงน้ำมันนั้นจะเป็นเรื่องน้ำมันเจิมอันศักดิ์สิทธิ์แล้วจงเอาน้ำมันนั้นเจิมเต็นท์นัดพบหีบแห่งสักขีพยานโต๊ะและเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับโต๊ะนั้นประทีปกับเครื่องใช้ประจำประทีปและแท่น เผาเครื่องหอม แท่นเครื่องบูชาทั้งตัวและเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับแท่น ทั้งอ่างและฐานรองนั้นจงชำระของเหล่านั้นให้บริสุทธิ์เพื่อจะได้บริสุทธิ์ที่สุดสิ่งใดๆที่มาถูกของเหล่านั้นก็จะบริสุทธิ์ไปด้วย แล้วเจ้าจงเจิมและชำระอาโรนกับบุตรของเขาให้บริสุทธิ์เพื่อพวกเขาจะได้เป็นปุโรหิตปฏิบัติเรา จงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่านี่เป็นน้ำมันเจิม อันศักดิ์สิทธิ์สำหรับเราตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเจ้า ห้ามเจิมคนสำคัญด้วยน้ำมันนี้และห้าม ทำน้ำมันอื่นให้มีส่วนผสมเหมือนน้ำมันนี้ น้ำมันนี้บริสุทธิ์มันจะบริสุทธิ์สำหรับพวกเจ้า ผู้ใดผสมน้ำมันหอมอย่างนี้หรือผู้ใดใช้ชโลมคนอื่นผู้นั้นจะถูกตัดออกจากการเป็นประชากรของเราพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงเอาเครื่องเทศคือกำยานชะมด และมหาหิงผสมกับกำยานบริสุทธิ์ในอัตราส่วนเท่าๆกัน จงผสมเครื่องหอม ปรุงตามวิธีการของช่างปรุง เจือด้วยเกลือให้เป็นของบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จงเอาส่วนหนึ่งมาตำให้ละเอียด และวางไว้ หน้าหีบแห่งสักขีพยานในเต็นท์นัดพบที่เราจะพบกับเจ้า เครื่องหอมนั้นพวกเจ้าจงถือว่าบริสุทธิ์ที่สุด เครื่องหอมที่เจ้าทำตามส่วนที่ผสมนั้นห้ามทำให้ใช้เองให้ถือว่าเป็น ของศักดิ์สิทธิ์แด่พระยาเวห์ผู้ใดทำเครื่องหอมเช่นนี้ไว้ใช้เป็นน้ำหอมผู้นั้นต้องถูกตัดออกจากการเป็นประชากรของเรา อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบมัทธิวบทที่ 21 ข้อที่ 23 ถึง 46 ปัญหาเรื่องสิทธิอำนาจของเยซู พระองค์เสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหาร และระหว่างที่ทรงสั่งสอนอยู่นั้นพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ของประชาชน มาหาพระองค์ทูลถามว่าท่านทำสิ่งเหล่านี้โดยสิทธิอำนาจอะไร ท่านทำสิ่งเหล่านี้โดยสิทธิอำนาจอะไรใครให้สิทธิอำนาจแก่ท่าน พระเยซูตรัสตอบว่าเราก็จะถามพวกท่านสักข้อหนึ่งเหมือนกัน ถ้าพวกท่านตอบเราเราก็จะบอกท่านว่าเราทำสิ่งนี้โดยสิทธิอำนาจอะไร คือบัพติศมาของยอห์นนั้นมาจากไหน มาจากสวรรค์หรือมาจากมนุษย์ เขาทั้งหลายปรึกษากันว่าถ้าเราว่ามาจากสวรรค์เขาจะถามว่าเราทำไมถึงไม่เชื่อยอห์น แต่ถ้าเราบอกว่ามาจากมนุษย์ก็กลัวฝูงชน เพราะทุกคนถือว่ายอห์นเป็นผู้เผยพระวจนะ เขาทั้งหลายจึงทูลตอบพระเยซูเราไม่รู้ พระองค์จึงตรัสว่า เราก็จะไม่บอกพวกท่านเหมือนกันว่าเรามีสิทธิอำนาจอะไรถึงได้ทำสิ่งเหล่านี้ อุปมาเรื่องบุตรชายสองคน ท่านทั้งหลายคิดอย่างไรชายคนหนึ่ง บุตรชายของ สองคนบิดา ไปหาบุตรคนแรกบอกว่าลูกเอ๋ยวันนี้จงไปทำงานในสวนองุ่นเถิด บุตรนั้นตอบว่าไม่ไปแต่ถวาย แต่ภายหลังกลับ ใจแล้วก็ไป บิดาไปหาบุตรคนที่สองพูดอย่างเดียวกัน บุตรคนนั้นกล่าวว่าไปแต่ไม่ได้ไป คนไหน ในบุตรสองคนนี้ก็ทำตามใจของบิดา พวกเขาทูลตอบว่าบุตรคนแรก พระเยซูตรัสตอบว่าพวกเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าบรรดาคนเก็บภาษีและหญิงโสเภณีจะเข้าไปในแผ่นดินของพระเจ้าก่อนพวกท่าน เพราะยอห์นมาหาพวกท่านและแสดงถึงวิธีถึงความชอบธรรมและท่านไม่ได้เชื่อ แต่พวกคนเก็บภาษีและพวกหญิงโสเภณีเชื่อ และแม้เมื่อท่านทั้งหลายเห็นแล้วก็ยังไม่กลับใจและเชื่อยอห์น อุปมาเรื่องสวนองุ่น จงฟัง อุปมาอีกเรื่องหนึ่งที่เจ้าของที่ดินคนหนึ่งทำสวนองุ่นไว้ เขาทำรั้วล้อมรอบขุดบ่อ ย่ำองุ่นในสวนนั้นและสร้างหอเฝ้า ให้พวกชาวสวนเช่าแล้วก็ไปต่างประเทศ เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวจึงใช้บรรดาทาสไปหาพวกคนเช่าสวนเพื่อจะ รับพืชผลของเขา แต่คนสวนเหล่านั้น จับคนของเขาไปเฆี่ยนตีหนึ่ง ฆ่าเสียคนหนึ่งเอาหินขว้างจน ตายคนหนึ่ง เขาก็ใช้พวกทาส อื่นๆซึ่งมา กับพวกเขาเช่นเดิมภายหลังเขาก็ใช้บุตรของเขาไปหากล่าวว่า พวกเขาจะเคารพลูกของเรา แต่เมื่อ คนเช่าเห็นบุตร เจ้าของสวนมาก็พูดกันว่าคนนี้แหละเป็นทายาทฆ่าเขาเสียแล้วเราก็จะได้มรดกของเขา พวกเขาจึงพากันจับบุตรนั้นผลักไปนอกสวนแล้วฆ่า เพราะฉะนั้น เมื่อเจ้าของสวนมาท่านจะทำอย่างไรกับพวกเขาคนเช่าสวนนั้น พวกเขาทูลตอบว่าท่านจะฆ่าคนร้ายคนนั้นให้ตายอย่างทุกข์ทรมานและให้ สวนนั้นแก่คนเช่าอื่นที่จะแบ่งพืชผลให้ตามฤดูกาล พระเยซูตรัสว่าท่านทั้งหลายยังไม่ได้อ่านในพระคัมภีร์หรือที่ว่าศิลาที่บรรดาช่างก่อสร้างทิ้งแล้วกลับกลายเป็นศิลามุมเอก สิ่งนี้เป็นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสิ่งอัศจรรย์ประจักษ์แก่ตาของเรา เพราะเหตุนี้เราบอกพวกท่าน ว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะต้องเอาไปจากท่านยกให้กับชนชาติหนึ่งที่จะทำให้เกิดผลสมกับแผ่นดินนั้น ใครล้มทับศิลานี้คนนั้นจะต้องแตกหักไปและศิลานั้นจะต้องตก ทับใครคนนั้นแหละจะแหลกละเอียด เมื่อพวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกฟาริสีได้ยินอุปมาเหล่านั้นก็หยั่งรู้ว่าพระองค์ตรัส เล็งถึงพวกเขา พวกเขาจะจับพระองค์แต่กลัวฝูงชน เพราะเขาทั้งหลายถือว่าพระองค์เป็นผู้เผยพระวจนะ จบการอ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ อาเมน.